หน้าประวัติใหม่หรือว่า New Data ของเรานะคะ จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยอ่ามันจะแตกต่างจากของเก่านิดนึงค่ะ ตัวนี้มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็สามารถ skip ไปที่หน้าที่ต้องการดูข้อมูลได้ด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นหน้าตาใหม่อ่ะขอดูหน้าตาเก่านิดนึงจะเป็นแบบนี้ ข้อมูลจากหน้าตาเก่าเราจะยกมาไว้ที่หน้าประวัติใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ยังคงมีข้อมูลคงเดิมอยู่ หรือถ้าใครที่ต้องการสร้างข้อมูลเพิ่มเติม ตามที่เราต้องการดูก็สามารถทำได้ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเด่นที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่ง Concept ของหน้าประวัติใหม่ตัวนี้ค่ะ เห็นข้อมูลตรงใจใช้งานง่าย ครบถ้วนทุกความต้องการ การใช้งานนะคะจะคล้ายกับตัว Excel เลย เราจะเรียกตรงนี้ว่า Worksheet นะคะ Worksheet ข้อมูลทั่วไป Worksheet ใบกำกับภาษี ซึ่งจะมีข้อมูล default ตามของเดิม จะเป็นข้อมูลจากหน้าประวัติเก่าทั้งหมดที่เรายกมานะคะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความสามารถในการสร้างชีตหรือ Worksheet เลือกข้อมูลที่ต้องการแสดงตามการใช้งานได้เลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการสร้างถัดไปนะคะ จุดเด่นของหน้าประวัติของเราค่ะ ก็คือการเลือกข้อมูล แล้วก็สามารถจัดเรียงคอลัมน์ได้ตามความต้องการนะคะอ่าข้อมูลตรงนี้สามารถจัดเรียงตามมากน้อยขึ้นลงตามตัวอักษรได้ แล้วก็สามารถสร้างคอลัมน์ที่ใส่สมการการคิดสูตรได้ด้วยนะคะ อันนั้นก็จะอยู่ในวิธีการใช้งานถัดไปเนาะ เราก็สามารถเลือกข้อมูลได้ไม่จำกัดคอลัมน์ค่ะ ก็คือเราสามารถเลื่อนตรงนี้ไปได้เรื่อยๆเลย จะไม่ได้จำกัด ถัดไปจะเป็นการสร้างฟิลเตอร์เพื่อดูข้อมูลได้ค่ะ ฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองที่สร้าง อ่ะก็คือตรงนี้ค่ะ ยังไม่โอนเงิน โอนเงินแล้ว ยังไม่พิมพ์ พิมพ์แล้ว ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นชีตใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้ตรงนี้มีตัวกรองอะไรบ้างนะคะ สามารถเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของทางร้านเองได้เลย การเรียงลำดับการดูข้อมูล แล้วก็การ Export ข้อมูลได้สูงสุด ตอนนี้จะสูงสุดที่ หนึ่งพัน row นะคะ ต่อไฟล์ การ Export ค่ะ ตอนแรกของเราจะเป็นการ Export Order Export Item เนาะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นส่งออกข้อมูลตรงนี้นะคะ ส่งออกข้อมูลแล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกจำนวนข้อมูลที่ต้องการได้ ที่เราเปลี่ยนมาค่ะ เป็นการที่มีเพิ่มขึ้นก็คือการ Export เนี่ย เราจะเลือกประเภทไฟล์ได้สองแบบนะคะ คืออันนี้กับอันนี้ แล้วก็การแยกไฟล์ แยก Worksheet ไฟล์เดียว ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่า สมมุติถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆ เราจะอยากแยกออกมาแบบไหน ดึงข้อมูลเป็น Excel ออกมาแบบไหนนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นไฟล์เดียวก็คือ ข้อมูลมีเท่าไหร่ ก็จะดึงออกมาทั้งหมดอยู่ในไฟล์เดียวหน้าเดียวเลย อ่ะถ้าเป็นแยก Worksheet ค่ะ Worksheet ก็คือตัวของ Excel เนาะ อย่างเช่นเรามีข้อมูลทั้งหมด หนึ่งพัน แถว เราอยากให้แยกออกมา Worksheet ละ สองร้อย ข้อมูลหรือเปล่าอ่ะ สมมุติ สองร้อย ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะได้ออกมา ห้า Worksheet ลอง Export ให้ดูนะคะ หน้าตาแบบนี้ มีดาวน์โหลด Complete นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย ใช้เวลากระชับมากขึ้นอ่ะ เราก็จะได้ข้อมูลออกมาจนถึง สองร้อย row นะคะ แต่อันนี้ตัวอย่างข้อมูลไม่ถึงนะ แล้วก็จะมีชีตหนึ่ง ชีตสอง ชีตสาม ตัว Worksheet อันนี้ค่ะ ชีตหนึ่ง ชีตสอง ชีตสาม ก็แยกออกมาเป็น Worksheet ละ สองร้อย row ตามที่เราเลือกนะคะ ถ้าหากข้อมูลเรามีมากพอที่จะแสดงนะ อ่ะ ถัดไปค่ะ อีกอันนึงก็คือการแยกไฟล์ อย่างเช่นเรามีข้อมูล หนึ่งพัน แถวเหมือนกันค่ะ แต่เราอยากจะแยกออกมาเป็นไฟล์ละ สองร้อย แถว ก็จะได้ออกมาเป็น ห้า ไฟล์ Excel เลย อ่ะ สมมติเอาง่ายๆ สั้นๆ ประมาณนี้ เราแยกไฟล์ กด Export ไฟล์ออกมา ถ้าเรามีข้อมูลเกิน ห้าสิบ นะคะ ก็จะออกมาเป็น สอง ไฟล์ Excel หนึ่ง อัน แล้วก็จะมีดาวน์โหลดที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ถัดมาเรื่อยๆ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ การ Export ถัดไปค่ะ ตัวฟังก์ชันเด่นของเราที่มีเพิ่มขึ้นมา นอกจากการ Custom เลือกดูข้อมูลตามวันที่ การดูตามคลังนะคะ จะเป็นการสร้างชีตหรือว่า Worksheet ขึ้นมาต่างหาก อย่างเช่นค่ะ สมมุติเราอยากดูว่ามี order pre-order order ไหนบ้างนะคะ มีรายการไหนบ้างที่เป็น order pre-order เนาะ ประมาณนี้ เราจะสร้างเขาขึ้นมายังไง วิธีการสร้างคือกดบวกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อที่หลังได้นะคะ ทีนี้เราจะมาที่การสร้างก่อน ก็คือการดึงข้อมูล คิดซะว่าเป็นตัว Excel ที่เราต้องใส่หัวคอลัมน์ค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะมีหัวคอลัมน์ให้เลือกอยู่แล้วตรงนี้นะคะ การแสดงผลก็จะแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น อยากดึงออเดอร์ออกมาก่อนอขอเป็นเลขที่ออเดอร์เพื่อที่จะได้ดูง่ายนะคะ กดตรงนี้เพื่อเลือกข้อมูลนะคะ ขอชื่อลูกค้าด้วยอ่ะชื่อลูกค้าในออเดอร์ก็ใส่เลือกแค่ชื่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ขอเป็นช่องทางที่ลูกค้าทักมาเพิ่มเติมอ่าแล้วก็วันที่โอนเงิน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เราสามารถเลือกเป็นข้อมูลใดๆก็ได้เนาะ สามารถเลือกได้ตามที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดตรงนี้เลย ถัดไปค่ะ ขอเป็นยอดขาย มีออเดอร์แล้วก็ต้องมียอดขายเนาะว่าออเดอร์ pre-order นั้นมูลค่ากี่บาท ทีนี้ค่ะ ถัดไปที่สำคัญ ขอ pre-order ออกมาด้วย ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้มันแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น calendar หรือวันที่ การแสดงผลจะเป็นวันที่เนาะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นช่องให้ติ๊ก อ่ะพอเลือกออกมาจะขึ้นแบบนี้ ก็คือเป็นการแจ้งว่าออเดอร์นี้เป็น pre order นะ ออเดอร์นี้ไม่ใช่ pre order นะ อ่ะอันนี้ยังไม่ใช่ที่สุดนะคะ อันนี้เป็นแค่การเลือกข้อมูลเพื่อใช้ในการ recheck กันเนาะ ขอ slip log อีกอันนึงอะ เพื่อเช็คว่าออเดอร์นี้มีใครทำอะไรไปบ้าง แล้วก็สลิปที่หลักฐานการโอนเงินที่ลูกค้าแจ้งมา แจ้งเข้ามาแล้วหรือยังนะคะ จะได้สามารถดูหรือว่าตรวจสอบภายหลังได้ และตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกนี้เราจะสามารถบวกเพื่อสร้างสมการหรือว่าหัวคอลัมน์ที่เราต้องการขึ้นมาเองได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามียอดขายใช่ไหมคะ แต่ว่ายอดขายนั้นน่ะจะเป็นยอดขายที่รวมกับค่าส่งที่ลูกค้าจ่ายเข้ามา เราอยากได้เฉพาะยอดขายสินค้า อ่ะ วิธีการสร้างตัวอย่างนะคะ ให้มาเลือกตรงนี้ค่ะ เลือกข้อมูลยอดขายออกมา อ่ะ แล้วก็ลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบได้เลย แล้วก็เลือกอีกอันนึงเป็นค่าส่ง ค่าส่งที่เราเก็บลูกค้าในออเดอร์นะคะ ที่จะเป็นค่าส่งที่เราตั้งไว้ล่วงหน้าว่า หนึ่งชิ้น ห้าสิบ สองชิ้น หกสิบ อะไรแบบนั้นเนาะ เราก็เอามาหักลบกัน ทีนี้ค่ะ ผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยอดขายสินค้าเพียวๆเลยว่า สินค้าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม รวมกันแล้วกี่บาท โดยไม่รวมค่าส่งที่ลูกค้าจ่ายเข้ามานะคะ แล้วก็กดยืนยัน เราก็จะได้ชื่อตรงนี้ขึ้นมา โอเค ถ้าต้องการนะคะ มันก็จะมาแสดงตรงนี้ให้ด้วยนะ แต่อันนี้แค่ยกตัวอย่างขออนุญาตไม่ดึงมาแสดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เรากดกากบาทออก เราก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นการแสดงผลตามข้อมูลจริงและเมื่อกี้แค่เป็นตัวอย่างตอนที่เราเลือกดึงข้อมูลหัวคอลัมน์นะคะ ตรงนี้ข้อมูลจริง อ่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีช่องที่ติ๊กว่า pre-order ก็คือออเดอร์นี้เป็นออเดอร์เดียวที่มีการ pre-order นะคะ ออเดอร์อื่นๆไม่ใช่การ pre-order เลย แต่ถ้าเราอยากให้มันแสดงแค่ออเดอร์ที่เป็น pre-order ล่ะ ก็คือเราจะต้องสร้างฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองขึ้นมาค่ะ วิธีการทำคือไปที่แก้ไข แล้วก็มาที่เริ่มสร้างตัวกรองอันนี้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตใส่ชื่อเป็น pre-order ตัวนี้สามารถเลือกเงื่อนไขได้เลยค่ะ ว่าเราอยากจะให้มันเป็น pre-order ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งข้อมูลมันจะยังมีอีกหลากหลายประเภทเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อ่า ถ้าใครที่เคยเห็นหน้ารายงานมาแล้วบ้างนะคะ หรือว่าสร้างตัว Advanced Report ก็จะทราบว่ามันจะต้องสร้างประมาณไหน อันนี้ก็เป็นการดึงข้อมูลจากที่เราเก็บไว้ในระบบเหมือนกันค่ะ เอามาให้คุณลูกค้าเลือกว่าต้องการให้แสดงอะไร อ่า อย่างเช่นอันนี้เลือกเป็น pre-order เงื่อนไขก็คือเท่ากับ แล้วก็เลือกเป็น true ได้เลย แสดงว่าเราต้องการ order pre-order เท่านั้นนะ อ่า เราก็กดยืนยันค่ะ ทีนี้อย่าลืมกดบันทึกนะคะ เราก็จะมาแก้ไข worksheet ตัวนี้ด้วยก็ได้ แก้ชื่อเขา Pre-order อ่ะ แล้วก็กดบันทึก ทีนี้เราจะได้ตัวกรองนี้ขึ้นมาค่ะ พอเราไปกดที่เขาปุ๊บ ก็จะแสดงแค่ออเดอร์ที่มีการ pre-order เท่านั้น แล้วก็ยังสามารถเลือกช่วงเวลาที่ต้องการดูได้นะคะ ว่าเราจะดูข้อมูลจากวันไหนถึงวันไหน อย่างเช่นตัวอย่างยกเป็นปีนี้ก็คือมีอยู่แค่สองออเดอร์ที่มีการ pre-order อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกอันนึงถ้าต้องการดูอย่างเช่น ช่องทางที่ลูกค้าทักมาเฉพาะ Facebook อ่า ขออนุญาตเอาตัวกรองออกก่อน โดยการคลิกหนึ่งครั้งเป็นการยกเลิกตัวกรองนะคะ อยากจะให้แสดงเฉพาะ Facebook เราจะสร้างชีตเพิ่มขึ้นมาก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยชีตตัวเดิมนะคะ แต่วิธีที่เราจะทำเพิ่มขึ้นมาคือ เราจะสร้างตัวกรอง สร้างฟิลเตอร์ช่องทางที่ลูกค้าทักมา อ่ะ กดที่แก้ไขค่ะ แล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์หรือตัวกรองตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ที่เราต้องการ อย่างเช่นอยากดูเป็นเฉพาะออเดอร์ที่มีการสร้างจาก Inbox Facebook เท่านั้น ให้เราเลือกเป็น Facebook ได้เลยค่ะ จะมีเป็น Facebook Facebook Live Line โอ เอ Instagram นะคะ ก็อ่ะสมมติเลือกเป็น Facebook ตรงนี้เราจะเลือกเป็นข้อมูลที่ชื่อว่าช่องทางที่ลูกค้าทักมานะคะ เลือกเงื่อนไขได้เลย มันจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีให้เลือกเอ่อแปรผันตามข้อมูลตรงนี้ค่ะที่เราเลือก เพราะว่าข้อมูลแต่ละประเภทจะมีการแสดงผลที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะสมมติอันนี้เลือกเป็น Facebook แล้วถ้าอยากได้ Facebook Live ด้วยอะค่ะ หรือว่าเป็น Instagram ด้วยเนี่ย เราสามารถเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้นะคะ และช่องทางที่ลูกค้าทักมา แล้วก็เลือกเท่ากับ แล้วก็ใส่เป็น Instagram ก็ได้ ก็คือถ้าฟิลเตอร์ตัวนี้ค่ะ ก็จะแสดงทั้งคู่ อย่างเช่น Instagram เป็นการแสดงผลแบบรวมกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการอยากดูแค่ทีละช่องทาง แล้วก็สร้างตัวกรองที่มากขึ้นก็ได้ เพราะว่าตัวกรองตัวนี้เราก็ไม่ได้จำกัดเหมือนกันค่ะ แล้วก็กดยืนยัน อย่าลืมกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราเป็นเลือกตัวกรอง Facebook ค่ะ ช่องทางที่ลูกค้าทักมาก็จะมีแค่ Facebook เท่านั้น อันนี้คือความแตกต่างนะคะ โดยยังสามารถเลือกเป็น Facebook Live Instagram หรืออื่นๆเพิ่มขึ้นมาได้ ตัวนี้เราก็ไม่ได้จำกัดเหมือนกัน รวมถึงตัวการสร้าง Worksheet ค่ะ สร้างได้ทุกหน้าเลยนะคะ อย่างเช่นหน้านี้สินค้าในออเดอร์ เราจะเพิ่ม Worksheet ขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ออเดอร์นี้มีการสั่งซื้อสินค้าอะไรบ้าง เขาก็จะแสดงมาเลยโดยใช้หน้าสินค้าเป็นหลัก ถ้าอยากดูข้อมูลที่ตัดทอนน้อยลง หรือว่าเฉพาะที่ต้องการดูเท่านั้นเพื่อการค้นหาง่ายๆ การดูข้อมูลอย่างง่าย เราก็สร้างเป็น Worksheet ขึ้นมา แล้วก็เลือกเฉพาะคอลัมน์หรือว่าหัวข้อที่ต้องการ โดยอาจจะดูจากของเดิมที่มี default ในระบบแบบนี้เป็นหลักก็ได้นะคะ เลือกชื่อตามกันได้เลย อ่า แบบนี้ค่ะ โอเค ถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานหน้าประวัติใหม่หรือว่า New Data ตรงนี้ สามารถทักเข้ามาใน Line at Shipnity เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ใน Support ได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลอยู่เพิ่มเติมค่ะ